สวัสดีครับ พบกับผมเอกร้านแบงค์นาฬิกาครับ วันนี้จะมารีวิวนาฬิกา CASIO ตัวธรรมดานะฮะ ตัวนี้เพิ่งวางจำหน่ายนะฮะ มีทั้งหมด 3 สีนะครับ ที่เห็นเลยดำเทา และก็น้ำเงินนะฮะ ผมมาเริ่มต้นที่ตัวดำก่อนนะครับ ตัวนี้มาในรหัสรุ่นคือ W737H1 AVDF นะครับ ตัวนี้ราคาเปิดหน้าช็อปคือ 1,200 บาทนะครับ มาพร้อมกับนี่ฮะคู่มือรหัส 4 3488 นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายยางนะฮะ หน้าตาก็จะทรงเหลี่ยมๆ ผมวาดให้เห็นกันชัดๆ ก็คล้ายๆตัวนาฬิกา CASIO G-Shock รุ่น GX 56 นะครับ เนี่ยปุ่มมันคล้ายๆกันเลย รูปทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ตัวนี้ถูกย่อส่วนให้เล็กลงมานะครับ ถูกย่อส่วนให้เล็กลงมา แต่ข้อดีของมันนะครับ คือตัวเนี้ยเห็นไหมครับ เวลาที่โชว์อยู่บนหน้าปัดเราเนี่ย ใหญ่มากนะฮะ มาใหญ่มาก ปุ่มกดต่างๆ ก็จะประมาณนี้ นี่นะฮะ ปุ่มกดไฟอยู่ตรงนี้นะครับ เราขอ test หน่อย นี่เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะ ตัวนี้นะครับมาด้วยแบตเตอรี่ 10 ปีนะครับ ทางบริษัทเขาเคลมมาแบบนี้เลยนะครับ 10 year battery life นะครับ แล้วก็กันน้ำ100 เมตรนะครับ จับเวลาได้นะครับ Dual Time ได้นะครับ ก็คือเวลาได้ 2 ประเทศนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เราลองกดโหมดดูหน่อย อันนี้หน้าจอปกตินะครับ ด้านบนก็จะแสดงเป็นวันเดือนแล้วก็วันที่นะครับ อันนี้ก็วิ่งเป็นแบบวินาทีนะครับ วิ่งเป็นเข็มวินาทีนะครับเรากดโหมด อันนี้ timer นะครับ จับเวลาถอยหลัง จับเวลาเดินหน้านะครับ อันนี้ปลุกนะครับ แล้วก็เวลาโลกนะครับ date time นะครับ dual time โทษทีนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็กลับมา นี่คือการตั้งเห็นไหมครับที่มันก็ดังละนี่นะครับปุ่มนี้ก็ไว้ใช้ start stop sleep นะครับ ประมาณนี้นะฮะปุ่มกดไฟทีนึงตัวนี้นะครับ มาจากบริษัทเซ็นทรัลเทรดดิ้งนะครับนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ โอเค นี่ ตัวนี้เปิดหน้าช็อปอยู่ 1,200 บาทนะครับนะฮะสั่งซื้อทางไหนเดี๋ยวผมจะ แจ้งอีกทีนะครับ หลังจากจะใกล้จบไลฟ์นะครับ นี่จะเป็นสีเทานะครับ เห็นไหมฮะ body จะเป็นสีเทานะครับ สวยงามนะฮะ สายดูสายนะครับ สายสั้นนะฮะ ก็สำหรับตัวสีเทานี้นะฮะ ก็จะมาในรหัสสี 1A 2VDF นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ กดไฟให้ดูนะครับ ผมชอบตรงตัวเลขใหญ่ๆครับ ผมเป็นคนสายตาไม่ค่อยดีนะฮะ สายตาสั้นนะครับ ก็เลย ชอบจังเลยอะนะฮะ ไอตัวเลขใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ดูฝาหลังนะครับ สติกเกอร์ Void CMG ติดมานะครับ ทุกตัวนะฮะ เรามาต่อกันด้วยตัวนี้ครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินมาด้วยรหัสสี 2AVDF นะครับ ตัวนี้น้ำเงินก็คือน้ำเงินทั้งสายและตัว body เลยนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ ปุ่มกดไฟนี่มาด้วย สีเหลือง ปุ่มสีเหลืองนะครับ กดไฟนะฮะประมาณนี้นะครับ สวยงาม นะ นะครับ บริษัทเซ็นทรัลนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ทั้ง 3 เรือนนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ ส่วนท่านที่ สนใจนะครับ ที่จะสั่งซื้อ ไปกดค้นหาบน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าแบงค์นาฬิกาภาษาไทยได้เลยนะฮะ ก็ มีส่วนลดให้ครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ